เสียงอ่านหนังสือ ก่อนพ่อตาย เล่มหนึ่ง บทที่หก อย่าลืมดูแลคนที่รัก คุณย่าเป็นคนหนึ่งที่รักลูกมาก คุณย่า เรียนหนังสือจบมศสาม มีชีวิตครอบครัวที่ไม่อบอุ่น คุณย่า เจอกับคุณปู่ ตอนคุณย่าใช้เวลาว่างตอนปิดเทอมมาเป็นเด็กเสิร์ฟอาหารที่ภัตตาคารกวนอาแถวถนนสาทร ตอนนั้นคุณปู่เป็นช่างซ่อมนาฬิกา อายุแก่กว่าคุณย่าสิบปี คนสองคนตกลงกัน ที่จะสร้างครอบครัว แม้ปู่จะมีฐานะที่ยากจน แต่ก็มีรายได้ประจำทุกเดือน คุณย่า จึงตัดสินใจฝากชีวิตไว้กับปู่ ตอนนั้นพ่อยังไม่เกิด แต่พ่อรับรู้ได้ โดยผ่านการเล่าเรื่องของคุณย่า คุณย่าติดสอยห้อยตามปู่ไปในที่ต่างๆ ตามที่ปู่จะได้งาน และคุณย่าก็ทำหน้าที่ในฐานะแม่บ้าน เลี้ยงลูกๆสามคน ซึ่งหนึ่งในนั้น มีพ่ออยู่ด้วย ตอนที่พ่อเด็กๆ คุณย่าดูแลพ่อเป็นอย่างดี แม้ว่าครอบครัวเรา จะอาศัยอยู่ในสลัมย่านเจริญกรุง แต่คุณย่าก็ไม่ยอมให้พ่อต้องไปคลุกคลีกับเด็กสลัม คุณย่าออกคำสั่งเด็ดขาด ห้ามพ่อสุงสิงกับเด็กพวกนั้น หากยามใดที่พ่อเผลอแอบไปเล่นด้วย คุณย่าก็จะตีทุกครั้งไป คุณย่าบอกกับพ่อว่า เราจะต้องไม่ยุ่งกับเด็กพวกนั้น เพราะพ่อแม่พวกเขาปล่อยปละละเลย เด็กพวกนั้นเป็นเด็กเกเร เป็นเด็กที่ไม่ได้เรียนหนังสือ จะพานพาให้พ่อเสียคน เพราะเลียนแบบสิ่งที่ไม่ดีเอามาเป็นตัวอย่าง ด้วยเหตุนี้พ่อจึงเป็นเด็กเรียบร้อยในสลัม ดูเหมือนพวกเรายากจน แต่การวางตัวและการใช้ชีวิตมีความแตกต่างกันตรงวิธีการคิด การใช้ชีวิต คุณย่านั้นเก่งจริงๆ ตรงที่สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ของชุมชนได้ โดยไม่ได้ทำให้ใครเห็นความแปลกแยก ตรงกันข้าม ชาวสลัม กลับจะชื่นชมและเกรงอกเกรงใจอยู่ในที เรื่องนี้อาจเป็นเพราะคุณย่าได้เรียนหนังสือมาก็เป็นได้ พ่อโตจนถึงเกณฑ์ที่จะต้องเข้าเรียนชั้นประถมได้แล้ว แต่ปู่ก็ไม่มีเงินมากพอที่จะส่งเรียน ดังนั้น ย่าจึงสอนให้พ่อ อ่าน เขียนด้วยตัวเอง จนพ่ออายุได้เจ็ดขวบ จึงมีโอกาสเข้าเรียนโรงเรียนแถวบ้าน ซึ่งย่าก็เที่ยวไปเที่ยวรับ คอยทำอาหารให้กิน คอยแต่งตัว ให้ได้ไปโรงเรียนแบบหล่อสุดๆทุกวัน วันคืนเคลื่อนผ่านมา จนถึงวันที่ลูกลืมตาขึ้นมาดูโลก คุณย่านี่แหละรักลูก และดูแลลูกสุดชีวิตไม่มีวันไหน ที่คุณย่าจะไม่ห่วงลูก คุณย่าจะอุ้มลูกไปล้มช้างที่ศาลพระพรหมที่อยู่หน้าบ้านเยื้องไปทางซ้ายในทุกเช้าของวันใหม่ ซึ่งลูกก็จะยิ้ม และหัวเราะคิกคักอย่างมีความสุข ลูกพอจำได้ไหมว่า บ้านหลังที่ลูกเกิดเป็นตึกแถว บ้านหลังนั้นแหละเป็นฝีมือของคุณย่า ที่ต่อมา คุณย่าก็เลิกเป็นแม่บ้านและเปลี่ยนอาชีพมาเป็นแม่ค้าขายผลไม้วางเข่งผลไม้สองเข่งที่ริมฟุตบาทที่ตลาดบางรัก คุณย่าขายผลไม้มาจนถึงวันที่พ่อเรียนจบมหาวิทยาลัย ได้ตึกหลังนี้มาที่ราคาสี่แสนกว่า ถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงของคุณย่าที่ให้พ่อและลูกได้มีที่พักพิง คุณย่าจากลูกไปเมื่อลูกอายุได้ประมาณสี่ขวบ มันเป็นตอนใกล้ค่ำ ที่ลมหนาวเริ่มจะจางหายไป และฤดูร้อนกำลังจะมาเยือน มัจจุราช แอบย่องเข้ามาที่บ้านของเรา มุ่งตรงมาที่คุณย่า โดยที่คุณย่าไม่ทันได้ระวังตัว และก็ไม่มีใครทั้งหมดระวังตัวด้วยเช่นกัน เพราะไม่มีใครคาดคิด ว่าเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตและครอบครัวเรา เรื่องนี้ พ่อเคยถามท่านถึกว่า เมื่อชีวิตเติบโตขึ้น เรียนรู้โลกแบบเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง ดูเหมือนชีวิตจะปลอดภัยในช่วงต้น แต่ต่อมา ชีวิตเต็มไปด้วยภัยอันตราย การพลัดพรากที่สร้างอดีตอันขมขื่น และความทรงจำที่เจ็บปวดต้องเกิดขึ้นกับคนทุกคน ไม่มีความมั่นคงถาวรใด จะเกิดได้อย่างจีรังยั่งยืน พ่อไม่เคยคิดมาก่อนว่า พ่อจะเสียคุณย่าไป พ่อรักคุณย่าเป็นชีวิตจิตใจ พ่อยอมตายแทนคุณย่าได้ พ่อมีชีวิตได้ในทุกวันนี้ ก็เพราะผลงานความรักที่คุณย่าตั้งใจสุดชีวิตที่จะรักพ่อ ที่จะดูแลพ่อ ให้พ่อได้ก้าวเดินไป สู่เส้นทางของความสำเร็จ ที่ซึ่งคุณย่า หวังเอาไว้เสมอว่า จะรอคอยพ่อ และอยู่เคียงข้างพ่อในวันนั้น แต่คุณย่าก็อยู่ไม่ถึง ทำไมอดีตที่ผ่านมา พ่อจึงไม่ฉุกใจคิดว่าเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นกับพ่อ และเรื่องที่คนที่เรารัก อาจจะจากเราไปอย่างปัจจุบันทันด่วน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับคนทุกคน ทำไม ทำไม ทำไมพ่อจึงคิดและเข้าใจต่อเรื่องนี้ไม่ได้ น้ำตาพ่อ ไหลลงมาอาบแก้มทั้งสองข้าง ซึ่งพ่อก็ยกมือขึ้นปาดน้ำตา ในขณะที่ท่านถึกก็มองพ่อด้วยสายตาที่เมตตาและเข้าใจ ท่านพูดขึ้นว่า ทุกชีวิตล้วนตกอยู่ในอาการประมาท ไม่มีสติรู้เท่าทัน ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ชีวิตของคนที่เรารักเป็นเรื่องที่ไม่เที่ยง เป็นอนิจจัง พร้อมที่จะเสื่อมสลายไปได้ทุกเวลา ไม่มีข้อยกเว้นใดๆ โยมอาจจะยังไม่เข้าใจความจริงข้อนี้อย่างลึกซึ้ง เพราะตอนนั้น โยมยังอายุน้อย แม้โยมจะเป็นพ่อคน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า โยมจะเข้าใจอะไรอะไรได้ ความเป็นผู้ใหญ่ ไม่ได้วัดกันที่การมีครอบครัว มีลูก แต่วัดกันที่ความเข้าใจ ในวันนั้น โยมประมาทต่อการใช้ชีวิต และไม่เข้าใจ โยมจึงชะล่าใจ ไม่เคยได้คิดว่า แม่โยมจะจากไปในวันใดวันหนึ่ง เมื่อโยมไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อน โยม ย่อมจะต้องเสียใจเป็นธรรมดา และความเสียใจของโยมจะรุนแรงถึงขั้น เก็บเรื่องนี้เอาไว้ในความทรงจำ โยมจะต้องอยู่กับแม่หลังจากที่ท่านเสียไปตลอดชั่วชีวิต เพราะโยม สำนึกในใจว่าโยม ไม่ได้ทำหน้าที่ต่อการดูแลและตอบแทนบุญคุณให้ท่าน ได้สุขใจ ได้ภูมิใจ ท่านถึกยังบอกพ่อว่า พ่อไม่สามารถจะแก้ไขและเปลี่ยนแปลงอดีตได้อีกต่อไป และยังบอกต่อว่า สำนึกที่พ่อยังคงรัก และคิดถึงคุณย่าอยู่ในทุกวันนี้ ก็ถือว่าพ่อได้ตอบแทนบุญคุณให้กับคุณย่าแล้ว ขอให้พ่อกระทำทุกอย่างในชีวิตให้ถูกต้อง บนการกระทำหน้าที่ด้วยสติปัญญาอย่างตั้งใจ และมีสมาธิ ให้พ่อได้สอนเรื่องนี้ให้กับลูก ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพื่อไม่ให้ลูกต้องเจ็บปวดเสียใจ และต้องร้องไห้ ให้กับตัวเองอยู่บ่อยๆ ที่ทำไมตอนแม่มีชีวิตอยู่ จึงไม่ดูแลแม่ให้ดีๆ พ่อเล่าเรื่องคุณย่า ก็หวังว่าลูกจะได้ย้อนมองภาพในอดีต หวนคิดถึงแม่ที่เลี้ยงลูกมา ดูแล และให้ความรักที่มีขนาดใหญ่กว่าแผ่นฟ้า เสียสละให้ได้ แม้ชีวิตของตน ไม่เคยเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยลำบากใดๆ มีรอยยิ้ม ประสานเสียงหัวเราะร่วมกัน อย่างสนุกสนาน เดินทางท่องเที่ยว ผจญภัยโลกร่วมกัน สอนลูกให้เป็นคนดี เป็นเพื่อน ยามที่ลูกท้อใจและไม่มีใคร ลูกจงจำไว้ว่า ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าแม่ของลูกอีกแล้ว ขอจงอย่าผิดพลาดอย่างพ่อ หันไปดูหน้าแม่ลูกตอนนี้สิ เทียบดูกับรูปเก่าๆ ที่ตอนอุ้มลูกกินนม ดูตอนที่ถ่ายกับลูกที่ทุ่งทานตะวัน ดูตอนที่ถ่ายกับลูกที่พระธาตุดอยสุเทพ ลูกเห็นไหม ว่าแม่แก่ลงเรื่อยๆ
ท้องถนนหนทาง ยาวไกลจดปลายฟ้า หลายคนอ่อนล้า ฝืนทนกลั้นน้ำตา หากชีวิตแม้นเลือกเกิดได้ จะนำพาผู้คนฝ่าไป ไม่เกรงกลัว